จะคว่ำ
อยากเห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Yeah, we I did it I did it ทุกคนอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนฉลาม
นี่ไง
นู่นคุณฉลามนี่
เอ้ยเอ้ยอยาอยา
เอ้ย
เออ
อยาอยา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านั่งดิ
ผมกดนั่ง
ขณะนี้ผมกำลังอยู่ ในทะเลคาบ
I will
สมุทรอินเดียซึ่ง
metal scrap ก่อน
ตอนนี้ผมเห็นทุ่นไกลๆที่เป็นสีแดง และดูในแผนที่ผมกำลังล่องลงมายัง safe zone หรือเปล่า ไม่รู้ตรง บี สี่ ซึ่งตอนนี้ปฏิบัติการของเรายังเงียบอยู่เหมือนเดิม ซึ่งประกอบไปด้วย พี่เบิร์ตนักขับเรืออันดับหนึ่งของเราและอาปานใต้กงของเรานั่นเองส่วนผม
ครับ
เป็นแค่ผู้ร่วมทางเท่านั้น
<chuckles>
ชิบหายแล้วพี่เอ้ย
เออ ปวดฉี่อ่ะ
ลูก
I really need to
ไปพี่ ไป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 
ไป ฝั่งนะ
เลยฉี่
เข้าฟังหน่อยเข้า
พี่
บนเรือ
ฟังหน่อย
จอดจอดจอดตรงนี้เลยพี่และและกดฉี่เลย
เลย
เออ
ลองดูดิเยี่ยวกลางน้ำได้ไหมกลางทะเล
ลองกด F ดิ อ๋อมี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 ใจหายวาบเลย
อืม
ตอนนี้เราจะให้ คนขับเรือของเรายืนฉี่แล้วโชว์มาทางกล้องของผมด้วย ซึ่งดุ้นของเขาใหญ่มากจริงๆ
เห็นน่ะ อยากเห็นน่ะ
ดูนะดูนะดูดูอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือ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 จะคว่ำ
อยากเห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Yeah, we I did it I did it
เอ้ยเอ้ย
ฉี่
ทุกคน
เอ้ย
เฮ้ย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 พี่เฮ้ยพี่คว่ำคว่ำ
เอ้ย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 
เฮียแล้วไง
เอ้ย
อะไร
เหี้ยแล้วเอ้ย
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
ตายปะเนี่ย
ไม่นอนวะ
unequip ถอด hiking bag ขึ้นไป ถอด hiking bag ถอด hiking bag นะแล้วกด spacebar
ผมถอดแล้วไม่ได้
เจอใช่ไหม
ผมกดแล้วผมกดแล้วถอดไม่ได้
ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้
ผม flip เรือขึ้นมาแล้ว
ผมต้องถอดทั้งหมด
ฮัลโหล ยูเจอไหม
เจออะไร
เนี่ยไม้เต็มเลย
ผมต้องถอดทั้งหมดผมต้องถอด
ไม้เต็มเลย on the floor อะ
ทั้งหมด
Already completed my
มองไม่เห็น
ฮะ
mm, clear my bag again.
เห็นดิพี่
ผมมองไม่เห็น
ผมยังเห็นพี่เลยเนี่ย
You just have to put all the sticks so it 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 will upgrade.
ชิบหาย แล้ว
ขึ้นมาละไอ้เหี้ย ของอยู่ไหนวะเนี่ย
Okay,
จมไปละ
we still need a lot of metal scrap and um
มีมี มีกระเป๋า hiking bag ผมอยู่ข้างล่างอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะผม
เฮ้ยฉลามฉลามฉลามไอ้สัตว์ฉลาม
แม่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้
มามามา
ฉลาม
ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา
แต่กินเนื้อฉลามไม่ได้ดิ
ไหนอะ
อย่างเงี้ย
ไหนฉลาม
นี่ไง
นู่นคุณฉลามนี่เออ
เอ้ยเอ้ยอยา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 
เอ้ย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 อย่านั่งดิ
ผมกดนั่ง
โซวุ่นวายมากเลยอะ
ฟิปเรือฟิปเรือ
กดฟิป
เรานั่งเรานั่งขึ้นเรานั่งเลย ขึ้นเรานั่งขึ้นเรานั่งเลย
กดนั่งกดนั่ง
ทีละคนทีละคน
เออขึ้นแล้วนั่งเลย
เออ
ไอ้หลามไอ้หลามเอ้ย ชิบหายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
โคตรตลกเลยอะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเพิ่ง
Yeah,
รู้นะเนี่ย
they they found
เดี๋ยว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  พี่
they found
ไปไป
เราเรา จะกู้ลงไปกู้ป่ะ
the the shark. Now they are in in the middle of
เออกู้กู้ ชีวิตก่อนเถอะไปเถอะไป พายเอาได้ไม่เป็นไร
killing the
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
เฮ้ยทำไมกดเดินหน้าไม่ได้อ่ะ
ผมยอม
หายแล้วถังน้ำมันก็ไม่มีนี่ถ้าหมดกันตายหาหมดเลยนะเนี่
เดิน
ย
Uh, did the walk upgrade?
เดิน หน้าไม่ได้อ่ะ
อ่านั่งไว้นะนั่งไว้นะนั่งไว้นะ
ยิงมันยิงมัน
เออ ฆ่ามันก่อน
ยิงอะไรล่ะพี่กระกระสุนแม่งอยู่ในนั้นหมดเลย
<laughs>
ชิบหายแล้วน้ำมันก็จะหมด
เฮ้ยเฮ้ยต้องถอยหลังเปล่า
พี่เบิร์ดเข้ามาครับ
มาแล้วครับ
โอเคนั่งเลยพี่นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยกระโดดเลยพี่กระโดดข้ามผมไปเลยอ่ะ
อ่าโอเค โอเคไป
ผมไม่มี night vision นะบอกทางผมด้วย
กูได้ฉี่ยังวะเนี่ย
There's a wood here. I I just saw you
ก็เมื่อกี้
เอ่อตรงครับ
you passed it.
เมื่อกี้ต้องยืนผัดกันฉี่ไม่ใช่ยืนพร้อมกันนะยืนพร้อมกันเรือมันจะคว่ำ
เราจะจะเข้าฝั่งก่อนใช่ไหมแป๊บหนึ่งหรือยังไง
ใช่
อ่าซ้ายนิดนึงครับ
เราต้องเข้าไปเติมน้ำมันครับ
โอ้โหของ
เย้ได้แล้ว
เสียดายเลย
ตรงไปเลยไม่รู้ว่าฉี่หรือยังมันฉี่ใส่กางเกงเป็นไรไหม
เสีย เสียเสียดายถังน้ำมันอ่ะไม่เป็นไรพี่
เออไม่มีถังน้ำมันเลยนี่หว่า
อืมใช่
โห
ก็บอกให้จอดข้างข้าง
มันไม่มีแล้ว แล้วทำยังไงนั่นน่ะ
ขอบก่อน
ไอเราก็นึกว่าเรือมันจะลอยไง
<laughs>
ไม่ลอยพี่
ไม่เคยขับไง
เกม
มัน
ก็ฉี่พร้อมกันสองสามคน
นี้แม่งเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
ไอ้เชี่ย
เกือบตาย
เชี่ยฉลามแม่งก็มาลอยหา
แม่งจะล่อกูซะแล้วฉลาม
They're <chuckles> ตลกอะ
ใน hiking bag ผมมีสิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือถังน้ำมันพก
ในใน hiking bag ผม
อ้าว แล้วคือ ห หายไปแล้วเหรอพี่?
คือผมถอดหมดเลยนี่ผมหายหมด
หายหายหมดหายหมด
ทำไมคือมันจมพื้นเหรอมันจม
เลย hiking bag ผมก็ต้องถอด
คือไฮ
มันจมเหรอ?
hiking bag อ่ะต่อให้มันเป็นกระเป๋าเปล่าอ่ะถ้าจมน้ำอ่ะมันอุ้มน้ำว่ายขึ้นไม่ได้
ทริปนี้ดูท่าน่าจะนาน
นานพี่คืนนี้เอาเรือกลับบ้านได้ผมพอใจแล้วพี่
เออ
โอ้ย
คงจะนานอะ
จริง ๆ
มาภารกิจคืนนี้ไอสัตว์
อย่าง
<laughs>
เออ
เดียว
เออ
Dude,
เท่านั้น
อยู่ดีไม่ว่า
maybe if
อ่าแต่ก็ดี
ดี
when it get uh, when it's in the morning, let's go farm more metal scrap อะ
ได้ ทำเป็น mission ก็สนุกดี อีกแบบนะ
อยู่ดีไม่ว่าดีกัน
หมดจะหมดอีกแล้วอะ Metal scrap จะหมดแล้ว
คลื่นคลื่นเยอะจังอ่ะ สูงอ่ะ
เอ่อเลียบชายฝั่งไปเลยใช่ไหม่
อืม ใช
แล้ว
นะ
แล้ว
บี สี่ นี่คือตรงตรงไหนครับ
เอ่อเดี๋ยวผมว่าเอ่อเราจอดตรงตรงแหลมแหลมตรงนี้กันไหม
เมือง แหลมนี่แหลมแรกนี่เลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันน่าไม่น่าจะถึงอ่ะ
อืม
คือมันจะมีเมืองเมืองเล็กเมืองกลางเมืองใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะยังไงก็ต้องพายไปพี่เพราะเราเพราะเราไม่มีถังน้ำมัน
น้ำมันเมืองใหญ่
spare ไว้
อ่าโอเคพายก็พายไปพายก็ก็ดิ่งไปเมือง
โอเค That one still need nail.
มันมีเล็กกลางใหญ่ไปเมืองใหญ่เลย
อ่าใหญ่เลยใช่ไหมพี่
โอเค
โอเคน้ำมันอยู่ตรงนั้นถ้า
ฮะ
เอ้ยพี่พี่ต้องเปิด night vision
ไม่รู้แมปอัปเดต
Nail ได้เปล่าวะ
พี่ต้องเปิด night vision บอกผม
เดี๋ยว
ถอดแม่ งหมดในวิชงใน vision หาเหวอะไร
That one need more need nails.
หมดกันกู ลูกปง
Maybe we can
ไม่
ลูกปืน
rest first ทำเยอะมาก
มืดละ
ลูก
เลยอัน
พี่ผมมองผม
ธนู
อืม
มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
อ่าอ่าโอเคบอกทางอยู่
อืม ไอ้นี่อะ